เออถ้าจะเปิดวันไหนก็เปิดตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผม ขอบคุณคุณน้องเล็กห้าพันบาทครับ ขอบคุณคุณบอสซิเกนอีกหนึ่งหมื่นบาทครับผม เอ้ยแต่ใครจะสู้คุณมีผมได้ล่ะแสนกว่าแล้วเนี่ย ขอบคุณคุณกายอีกหนึ่งพันครับ
มันเต้นนี่จะไหว
อ๋อครับคุณไมค์ เก้าหมื่นครับเก้าหมื่นคุณทีมอีกห้าร้อยครับขอบคุณมากครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับคุณเอ่อบอสยูขอบคุณมากครับ ผม ทศกัณฐ์นี่รวยจัดเลยทศกัณฐ์นี่รวยจัดเลย
ธรรมดาเนาะ
คุณบอสธนิแกนกับคุณคิวแซไอนะครับ เขารวยจริงเขารวยจริง
ธรรมดาเนาะ
ยอด number one เลย
มันอยู่เป็นยัง
ใช่ใช่หนึ่งไอดีหนึ่งสี่เจ็ดไว้อย่างเปย์ เท่าไหร่นะเกือบสามแสนแล้วว่าสามแสนกว่าแล้วมั้งน่าจะ คาร์บอมครับคาร์บอมครับหมอคาร์บอมครับ หิวด้วยหมอหิวด้วยชุบด้วยคาร์บอมนะเนี่ย โอ้ถูกเบอร์ครับคุณโอ้ ตายต่อหน้าต่อตาผมเลย ไอ้ทอละ เอาหมอกูว่าตายว่ะเฮ้ย เรียกหมอหน่อยเรียกหมอหน่อยครับ ขอบคุณหนึ่งพันบาทจากคุณบอสซันเกนอีกครับขอบคุณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากคุณบอสยูครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บ ขอแต่งงานได้ไหมเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดกับสามหนึ่งสี่เนี่ยขอแต่งงานได้ไหมเนี่ย น่ารักที่สุดเลยครับสองคนนี้ นิสโม่ด้วยนิสโม่น่ารักที่สุดเลยครับรักนะครับจุ๊บจุ๊บแม่ เรียกหมอได้ไหมเรียกหมอได้ไหมจะตายหมดละ รักเหมือนกันครับผมรักเหมือนกัน ขอบคุณห้าพันสำหรับเอ่อคุณนิสโม่ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับจ้างขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยก็ได้ให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่พวกคุณเลย เดี๋ยวดีเจไปเปิดให้ถึงที่เลยครับผมแต่ว่าถ้าจะจ้างงานก็ขอให้บอกมาสักหนึ่งวันล่วงหน้านะ เดี๋ยวจะไปขอแอดให้ครับผม ให้มาสามแสนแล้วขอบคุณมากครับหนึ่งสี่เจ็ดแหม่น่ารักที่สุด ขอบคุณบอสยูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม รับเหมือนกันครับรับเหมือนกันครับหนึ่งสี่สี่ครับจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากคุณบอสเอ่อฮัลเกนนะครับ